สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ กับสูตรคำนวณสูตรกระทบ โค้งสุดท้าย 2 ตัวบนของเรากันต่อนะ 1 สิงหาคม 67 นะคะสำหรับสูตรคำนวณแบบหลักแบบเด่นแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราจะไม่ได้ลงแล้ว ถ้าจะเอามาเพิ่มเติมมีเวลาก็จะเป็นแบบสูตรตั้มรวมหรือว่าอะไรอย่างอื่นนะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ เราก็มาฝากคนที่รักที่ชอบแนวทางในวิเคราะห์ แต่การคำนวณของเราเนี่ยสูตรที่ปรากฏทั้ง 3 สูตรเนี่ยท่านสามารถย้อนสถิติกลับไปได้อีก เราเพียงแต่แสดง การคำนวณเพียงคร่าวๆ ให้รู้จักการสั่งให้รู้จักว่าวิธีการคำนวณของสูตรของเรา 3 สูตรนี้เป็นอย่างไร เหมือนเดิมก่อนที่จะคำนวณนะ ย้ำนะ ไม่ได้หมายความว่าจะมาจะเดิน เพราะเราไม่สามารถอย่างรู้อนาคตได้ ดิฉันไม่สามารถรู้ว่าอะไรจะออกไม่ออก เราสามารถรับรู้ว่าอดีตของเรา เป็นอย่างไร เราสามารถรู้ว่าปัจจุบันของเราเป็นอย่างไร แต่ อดีตเราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถมีกระบวนการการคิดว่า อดีตเมื่อมันเป็นอย่างนั้นนะ เราน่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ แต่เราจะเอาความน่าจะทำเนี่ยไปทำกับอดีตไม่ได้ เพราะเวลามันผ่านไปแล้ว เราก็เลยเอาความน่าจะทำเนี่ยไปทำกับอนาคต แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลลัพธ์แบบไหนนะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่อย่างไร สูตรแรก หลักร้อยบวกหลักสิบนะคะ เท่ากับ x บวก1บวก3บวก1บวก1บวก2นะ สูตรที่ 2 เส้นสีแดงด้านล่าง หลักร้อยบนบวกหลักสิบล่าง เท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก2บวก2นะ สูตรที่3นะ2ตัวบน หลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบล่างตรงนี้ เท่าบวก1คงที่ด้วย เท่ากับ x บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1นะเราจะมาดูวิถีแนวทางในการวิเคราะห์ไปทีละสูตรคำนวณ5บวก0นะก็ได้5นะคะ5บวก0ก็ได้5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก1ได้1และ1บวก2ได้3พักไว้ สูตรที่2หลักร้อยบวกหลักสิบล่าง8บวก5เนี่ยได้13ใช่ไหม13ใส่3เดินหน้าไป 4 5 6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10ใส่0เราพักไว้ สูตรที่3ล่ะ หน่วยบนบวก10ล่าง3บวก8เป็นเท่าไหร่3บวก8เป็น11บวก1เป็น12ใส่2เดินหน้าไป3 4 4บวก2ได้6เดินหน้าไป7และ8ทีนี้ บนก็คือหลัก10กับหลักหน่วยบนนะคะ อันนี้มันมาในตำแหน่งของหลักร้อยด้วยแสดงว่า มันไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่าหลักร้อยกับหลักสิบมันบังเอิญเหมือนกันเราจะดูที่2ตัวบน5มีอยู่2สูตรดิฉันไม่มีพื้นที่เท่าไหร่ ฉันขอเขียนตรงนี้แล้วกัน5มีอยู่2สูตร6นะคะมีอยู่3สูตร9มีอยู่1สูตร0มีอยู่2สูตร1มีอยู่1สูตร3มีอยู่3สูตร4มีอยู่2 8มีอยู่2นะ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ข้างบนมันก็จะชนกันทั้ง3ข้างล่างก็ชนกัน2บางครั้งมัน ไม่รู้หรอกว่ากระบวนการนี้มันจะมาหรือไม่ ออก3 3 6และ2 1แต่สถิติทั้งหมดเนี้ย ทั้ง3สูตรเนี้ยสามารถนำไปย้อนอดีตได้นะคะ ไปย้อนดูสถิติเพิ่มเติมได้เอาเอง แต่ว่าเราขออนุญาตขบวนการในการเปรียบเทียบเพียงแค่นี้ก็มา36เนี่ยนะคะก็ออก3 3 6เนี่ยนะคะ ทีนี้มาดูของงวดถัดไป เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฉันสวยมาก <laughs> หลักร้อยบวกหลักสิบบน3บวก1 3บวก3นะ ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองนะ คนเราบางทีพูดเล่นกับพูดเล่นพูดจริงมัน บางทีพูดเล่นมันถ้าพูดอย่างนี้มันก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ถ้าดิฉันพูด คุณก็มีบางที ไม่รู้บางคลิปดิฉันพูดอะไรบางทีเนี่ยเป็นจริงไปหมดเลย เป็นจริงไปหมดเลยนะคะแบบ6 7 7บวก3ได้10ใส่0เดินหน้าไป1 2และ2บวก2ก็ได้4นะ แบบ ดิฉันน่ะชมตัวเองว่า ดิฉันก็พูดเล่นๆพอพูดเล่นเสร็จแล้วดิฉันก็หัวเราะฉันก็บอกว่าโอ้ดิฉันก็เก่งนะโอเรียนหนังสือก็เก่งทีนี้ว่าไงรู้ไหมมีคนพิมพ์ว่าไงรู้ไหม ว่า แหลมากว่างั้นนะคะ คือแบบว่า นะ แบบว่า ความคิดคนเรามัน บางทีคุณต้องเปิดใจบ้างนะ บางทีเขาพูดอะไรเนี่ย มันไม่ได้แบบจะเป็นจะตายนะ อะไรที่มันซีเรียสเนี่ย เรามองออก อะไรที่มันแบบ มันไม่เป็นพิษเป็นภัยอ่ะ พูดแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยอ่ะ มันก็โอเคนะ มันไม่ใช่อะไรที่ร้ายกาจอะไรนะ จริง มาเรามาดูกันต่อนะ ทีนี้ หลักร้อยบวกหลักสิบล่างนะ 3 บวก 2 ได้ 5 ใส่ 5 นะ เดินหน้าไป 6 7 8 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 ทีนี้เรามาดูต่อ อีกสูตรหนึ่งเนี่ย เส้นสีม่วง หน่วยบนบวก 10 ล่าง 6 บวก 2 ได้ 8 นะ บวก 1 คงที่ด้วย ได้ 9 0 1 1 บวก 2 ได้ 3 เดินหน้าไป 4 และ 5 ทีนี้ดิฉันทบทวนก่อนนะ เผื่อดิฉันบวกผิด 3 บวก 3 ได้ 6 7 7 บวก 3 ได้ 10 ใส่ 0 1 2 2 บวก 2 ได้ 4 สูตรที่ 2 3 บวก 2 ได้ 5 6 7 8 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 สูตรสุดท้ายเส้นสีม่วง 6 บวกกับ 2 ได้ 8 8 บวก 1 ได้ 9 0 1 นะคะ 9 0 1 1 บวก 2 ได้ 3 เดินหน้าไป 4 5 ทีนี้มา เรามาเปรียบเทียบดูซิ 3 สูตรนี้นะ ดิฉันไม่รู้นะ ดิฉันอธิบายไปแล้วนะ ว่ามันไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่นะคะ เราเปรียบเทียบดูว่าสูตรไหนเหมือนกันอย่างไรอย่างใดแค่นั้น 6 7 มีอยู่ 2 0 0 มีอยู่ 3 นะคะ 1 1 มีอยู่ 2 ความจริงอ่ะ คุณต้องไปดูสูตรสมการวิ่งสมการเด่นอื่นนะ แต่ว่า อันนี้เราไม่ได้ดู เราดูเพียงแค่หน้าชีต เพราะถ้าเราดูเราก็ต้องเอามาเปิด reference มาเปิดให้ดูนะคะ นะ โอ้ยนะ เนี่ยเป็น ผู้ภาษาปะกิดปะเกย เอ้ย เอ้ย <laughs> แบบบางทีอ่ะ โอ้ดิฉันก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม มันไม่มีตัวเหมือนเลยเนี่ย มีศูนย์ตัวเดียว มันเป็นจะได้ มันเป็นอียึกอักยัก มันเป็นกระดึกกระดักนะคะ สีนี้ไม่สวยอะ สีเราสีสวยๆงามๆหน่อยสิ สีอะไรสวยเนี่ย อ่ะ จับแล้วนะ เราก็ว่าไปตามสูตรนี่แหละ เอา คุณหาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะ ดิฉันก็ไม่มีตัวเด่นอื่นใดในหน้าจอนี้ที่จะมาแสดงให้คุณเห็น แต่คุณก็ไปหาตัวเด่นเอาเองก็แล้วกันนะ แผ่มพรามพรามพรามพริมพราม เราคำนวณได้ประการฉนี้นะคะ ถ้าใครมีตัวเด่นก็ มีตัวเด่นอื่นก็ลองหามานะคะ โอ้ยจีหามายังไงนะคะ โอ้ยมันก็ต้องมีตั้งแต่0ถึง9มีแต่1ถึง10แล้วนะ นะคะ เปิดใจนะคะ ถ้าไม่เปิดใจอย่าไปดูของใคร ให้คิดเองทำเอง ถ้าเราเปิดใจ เราไปดูของคนอื่น ถ้าเราเปิดใจเราก็ดูของเขา ถ้าเราปิดใจของเราแล้ว เราไม่สมควรที่จะเปิดไปดูของใคร เพราะว่า ไม่อะ ยังไงคุณก็ต่อต้านอยู่ดีนะ นะ จริงๆ เอา capture นะคะ ดิฉันไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ดิฉันนำมาเปรียบเทียบให้คุณรับชมรับฟังเฉยๆ ดังนั้นน่ะ ใช้วิจารณญาณที่ดีในการรับชมด้วย ทบทวนอะ จดสูตรนะ สูตรแรกเส้นด้านบนเนี่ย หลักร้อยบวกหลักสิบ เท่ากับ x บวก1บวก3บวก1บวก1บวก2สูตรที่2เส้นสีแดงด้านล่างหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่าง เท่ากับ x บวก1บวก1บวก1บวก2บวก2สูตรที่3ตรงเส้นสีม่วง หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง เท่ากับ x บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1 capture นะคะ ผลการคำนวณ ขอบคุณค่ะ